มินตรานะคะเบอร์76ใช่ มินตราเบอร์76นะคะ อุบลเป็นเจ้าภาพไหม
เออ
ใช่ค่ะอุบลเป็นเจ้าภาพหรือเปล่าสวัสดีค่ะ มาพบกับมินตรามาเพื่อมงเด้อจ้าแล้วอีกแล้วนะคะวันนี้มินตรามี mission ค่ะคือไปร่วมงานมิสแกรนด์ขอนแก่นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ let's go
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you.
ตอนนี้มินตาก็มาถึงแขนก่อนเลยขอนแก่นแล้วนะคะก็มาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ขอนแก่นนะคะต่อไปก็จะกินข้าวก่อนแล้วก็ไปแต่งหน้านะคะก็เดี๋ยวไปรอดูตอนแต่งหน้าเลยนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะครับช่างมือหนึ่งครับ มือหนึ่งแต่งหน้ามือหนึ่งปอกทุเรียนขาดไปแล้ว อุ้ย มันลงพองได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้เราก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะเปรี้ยวแซ่บไหมคะ
<laughs>
<laughs> วันนี้มินตาก็จะไม่ลืมนะคะ ฉีดน้ำหอม วันนี้มินตาหยิบของมิลานมาค่ะ matching กับชุด
อ่า
ใช่ไหม ไปค่ะ ไปร่วมงานมิสแกรนด์ขอนแก่นกันดีกว่า
สอนเดินทางมิสแกรนด์เมืองขอนแก่น อามาสุวรรณไกรมิสแกรนด์เขาสวนกว้าง
ว่าสำหรับแคมเปญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่สนุกมากๆของสาวงามทั้ง
ว้าว
26 สาวงามกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
มิสแกรนด์มัจจาคีรีค่ะ บิวตี้วรัชนาระดงเล็กค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับน้องบิวตี้นะครับจากอำเภอมัญจาคีรีนั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆกับพวกเธอทั้ง 15 ท่านครับผม
และก็เสียงปรบมือกับสาวงามที่เหลือด้านหลังเวทีด้วยค่ะ ความยินดีกับมิสแกรนด์มัจจาคีรีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องบิวตี้วรัญชนาระดงเล็กด้วยนะครับ
Even when I know it's been forever, I can still feel the spin. พร้อมกับความโดดเด่นความสวยงามนะคะในรอบของ Evening Gown Competition หรือ Miss Grand มันจาคีรีค่ะ ยินดีกับน้องบิวตี้วราชนันท์ระดมเลยค่ะ
สื่อมวลชนนะครับ วันนี้กิมอูธีรินแสนตระกูลครับ
และดิฉันดีเจต้นน้ำอภพรคำชื่นเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา
ดีใจกับมิสแกรนด์ขอนแก่นด้วยนะคะพี่บิวตี้นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในปีหน้าสำหรับค่ำคืนนี้นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกร
ค่ะ
นด์
The one and only Miss Grand Thailand.
สู้เหมือนกันไปต่อนะ ไม่เห็นในวงใหญ่นะ
โอเคโอเค
ชอบเป็น
ไป โปรไฟล์ใหม่ก็บอกพี่ตามเลย
เนี่ยเหมือนจริงๆสาระที่สามารถประกวดต่อได้อีก3
เป็นไง
รอบ
โอ้โห
ต้องแก้
ดีใจจังเลย
มีรุ่นพี่ชมอย่างเงี้ย
ไปต่อนะคะ
ใช่ค่ะ เราต้องเจอกันที่
เอา
อ้นนะคะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้อ้นต่อนะคะที่มิสแกรนด์นครนายก
มิสแกรนด์นครนายกโอเคตามเชียร์ต่อเลย
มิสแกรนด์นครนายกนะคะ
ได้
MGNY14 ค่ะ
โอเค
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอ้นด้วยนะคะ ทุกทีมันจะลงล็อกข้างหลัง
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนเป็นวงแกนใหญ่
เราต้องได้สี่มงค่ะมงฝังใจด้วย
ใช่
มีแต่คนถามว่าอุบลเป็นเจ้าภาพไหม
เออ
รอลุ้นค่ะ ใช่ค่ะอุบลเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ดีค่ะ
ต้องอันนี้ต้องถามพีดีซึ่งเราไม่รู้
เราตอบไม่ได้ พี่ดีฝากตอบไปด้วยค่ะพี่พิมพ์พี่นนท์
ขอถ่ายรูปอีกรอบ
มิน
มินเลยค่ะมิน
มินตรามินตรา
ถ่ายรูปจะได้มงกุฎ
มินตราค่ะ
ไลค์หน่อยกดไลค์กดไลค์กดไลค์
ขอบคุณค่ะ มินตรานะคะเบอร์76ใช่
ขอบคุณมากค่ะ เธอหิวแล้ว
จริงๆ
วันนี้กินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้
แซน
นี่ไงหนูถ่ายกับพี่แล้ว
เอาถ่ายรวมถ่ายรวม
มินตราเบอร์76นะคะ
มาฝากติดตามด้วยนะคะมิสแกรนด์อุบลราชธานีค่ะ อ๋อ
ค่ะตอนนี้เราก็จบกันไปแล้วนะคะมิสแกรนด์ขอนแก่
อ่า
นก็ได้ คนมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือพี่บิวตี้นั่นเองค่ะ
ทีนี้อยู่ข้างหลังนะครับเดินอยู่
สวยและสมมงมากๆเลยค่ะ vlog หน้ามินตาจะไปจังหวัดไหน ให้ทุกคนติดตามกันดูนะคะ บ๊ายบาย
<laughs> เย้
Kick.